แน่นอน นี่คือตัวฮุกภาษาไทยที่ทรงพลัง และเต็มไปด้วยความลึกลับเหมาะเปิดคลิป YouTube ของคุณเพื่อดึงดูดคนดูให้ดูจนจบ ลองจินตนาการดูสิ ถ้าวันหนึ่งว่าที่พ่อสามีของคุณปลอมตัวเป็นขอทาน เพื่อทดสอบหัวใจของคุณว่าคุณเป็นคนแบบไหนจริงๆ แต่ผลการทดสอบนั้น กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองที่ไม่มีใครคาดคิด กลิ่นข้าวสุกที่ไม่เคยหายไปจากบ้านร้างหลังหนึ่ง เสียงร้องเพลงของหญิงสาวที่ไม่มีตัวตน และคำสาปที่ผูกพันด้วยความเมตตา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของผี แต่มันคือเรื่องของกรรมและหัวใจคน อย่ากระพริบตา เพราะทุกวินาทีต่อจากนี้จะทำให้คุณขนลุก จนลืมหายใจ ต้องการให้ฉันเขียนอีก 2-3 เวอร์ชั่นของฮุกแนวต่างกันไหม เช่นแนวลึกลับ ดราม่าเศร้า หรือแนวผีสะพรึง จะได้เลือกอันที่เข้ากับสไตล์ช่องของคุณที่สุด ค่ำวันหนึ่ง ลมหนาวพัดเฉียดผ่านตรอกแคบในหมู่บ้านเล็กๆ เสียงหมาเห่าดังไกลๆ กลิ่นควันไฟจากบ้านข้างๆลอยคลุ้งในอากาศ น้ำผึ้งก้มหน้าก้มตาเดินออกจากตลาด ถุงผักในมือแน่น เธอเพิ่งแต่งเข้าบ้านใหม่ได้ไม่ถึงเดือน ทุกสายตายังจับจ้องเฝ้าดูว่าลูกสะใภ้คนใหม่จะเป็นเช่นไร หน้าประตูบ้าน มีชายชรานั่งข้างกำแพง ผมเผ้ายุ่งเหยิง เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ในมือถือถ้วยเก่าๆสั่นเบาๆ ช่วยข้าวสักคำเถอะลูก เสียงแหบพร่าเอ่ยขึ้น น้ำผึ้งชะงัก หัวใจเธอสั่นวูบ ดวงตาเธอจับจ้องไปที่มืดร้านของชายคนนั้น เธอหันมองซ้ายขวา ไม่มีใครอยู่ เพียงเสียงลมหวิวลอดช่องรั้วไม้ไผ่ รอสักครู่ค่ะเธอพูดเบาๆ ก่อนวางถุงผักแล้วรีบเข้าไปในบ้าน เธอตักข้าวหนึ่งจาน มีไข่ดาวและน้ำพริก วางไว้ในถุงผ้าสีขาวสะอาด มือเธอสั่นเล็กน้อยไม่รู้เพราะความหนาวหรือความสงสาร เมื่อกลับออกมา ชายชรายังอยู่ที่เดิม แต่สายตาเขาเปลี่ยนไป เหมือนกำลังจ้องลึกเข้าไปในใจเธอ น้ำพึ่งยื่นถุงข้าวให้ กินให้อิ่มนะคะลุงดูเหมือนเหนื่อยมาก ชายชรายิ้มบางๆ ริมฝีปากเขาแตกเป็นเส้นเลือดสีแดง ลูกไม่รังเกียจหรือที่ข้าเหม็นเช่นนี้ ไม่ค่ะคนเราทุกคนก็หิวเหมือนกันเธอตอบเสียงสั่น เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นเฉียบ เหมือนมีลมพัดผ่านหลังคอของเธอ แล้วทันใดนั้น ประตูบ้านเปิดออก แม่สามีเดินออกมา ใบหน้าเธอซีดขาวเมื่อเห็นภาพตรงหน้า พ่อเธอร้องลั่น น้ำพึ่งยืนนิ่ง เสียงในหูเธอก้องไปหมด ชายชราที่เธอคิดว่าเป็นขอทาน ยกมือขึ้นถอดหมวกเก่าๆออก เผยให้เห็นใบหน้าที่เธอเคยเห็นในรูปถ่ายที่ห้องโถง พ่อสามี น้ำพึ่งพูดแทบไม่ออก มือเธอสั่นจนถุงข้าวหล่นลงพื้น เสียงข้าวกระทบพื้นดังแผ่วแต่ก้องในใจอย่างแรง สายตาทุกคู่จับจ้อง ลมหยุดนิ่ง แม้แต่หมาที่เคยเห่าก็เงียบไป พ่อสามีค่อยๆลุกขึ้น ฝุ่นจากเสื้อปลิวฟุ้งรอบตัว แววตาเขานิ่ง ไม่มีความเมตตาเหมือนเมื่อครู่ เจ้าผ่านการทดสอบของข้าแล้ว เสียงเขาแผ่วต่ำแต่หนักแน่น แต่เขาหยุดชั่วขณะ ยังมีบางอย่างที่เจ้าต้องรู้ น้ำพึ่งกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งไม่ชอบมาพากลในบ้านหลังนี้ บางสิ่งที่ไม่มีใครเคยบอกเธอมาก่อน เสียงประตูหลังบ้านดังแกรก เหมือนมีใครอีกคนกำลังเดินเข้ามา เสียงฝีเท้าแผ่วเบา ดังใกล้เข้ามาทีละก้าว พื้นไม้ใต้เท้าสั่นสะเทือนเบาๆ เหมือนหัวใจของน้ำพึ่งที่กำลังเต้นระรัวไม่หยุด เธอหันไปมอง ร่างหนึ่งโผล่ออกมาจากเงามืดหลังบ้าน เป็นชายหนุ่มผิวซีด เสื้อผ้าเปื้อนดิน ดวงตาไร้แวว แต่กลับจับจ้องเธอด้วยความรู้สึกประหลาด แม่สามีถอยหลัง ใบหน้าเธอเปลี่ยนสี มือกำชายเสื้อแน่นจนข้อนิ้วซีด อย่าเข้ามา อย่า พ่อสามีหันไปมองชายหนุ่มนั้น สีหน้าเย็นเฉียบ เจ้าคิดว่าลูกสะใภ้ของข้าจะเห็นเจ้าไหม น้ำพึ่งยืนนิ่ง เสียงในหัวเหมือนแตกออกเป็นพันชิ้น ใคร ใครกันค่ะ เธอถามเสียงสั่น ไม่มีใครตอบ มีเพียงลมเย็นๆที่พัดผ่านเข้ามา ทำให้เปลวไฟในโคมแกว่งไหว เงาของชายหนุ่มสะท้อนบนผนัง บิดเบี้ยวเหมือนเงาที่ไม่ควรมีอยู่จริง เขาเป็นลูกชายคนโตของข้า เสียงพ่อสามีดังขึ้นช้าๆ เขาตายไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว น้ำพึ่งขยับถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แต่หนูเห็นเขา เห็นชัดเลยค่ะ ใช่ พ่อสามีตอบ นั่นแหละที่ข้าอยากรู้ว่าเจ้ามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นหรือไม่ สายตาเขาแหลมคมราวกับจะเจาะทะลุหัวใจ เจ้าคือคนที่หมอดูบอกไว้ คนที่มีดวงรับเคราะห์แทนครอบครัว น้ำพึ่งยืนนิ่งน้ำตาเริ่มคลอ ทุกอย่างเริ่มหมุน กลิ่นธูปกลิ่นควันไฟกลิ่นผมไม่ลอยอบอวลในอากาศ เธอเริ่มรู้สึกมึนงง แม่สามีเข้ามาจับแขนเธอ ลูก อย่าไปกลัวพ่อเขาทำเพื่อบ้านนี้ ทำอะไรค่ะ น้ำพึ่งร้องเสียงหลง พวกคุณกำลังพูดเรื่องอะไร เสียงลมดังขึ้นอีกครั้ง ประตูหลังบ้านเปิดเอง ผ้าม่านสะบัดแรงราวกับมีคนดึง เงาชายหนุ่มเมื่อครู่ขยับ แต่ตอนนี้เขาอยู่ใกล้มากจนเธอเห็นรอยแผลยาวบนคอ เลือดแห้งกรังเป็นคราบดำ กลิ่นคาวลอยแรงขึ้นเรื่อยๆ น้ำพึ่งถอยหลังจนหลังชนกำแพง หัวใจเต้นแรงไม่หยุด ขาของเธอสั่น มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง พ่อสามีเดินเข้ามาใกล้ มือเขาวางบนไหล่เธอ แรงกดหนักจนเธอแทบทรุด คืนนี้เขาพูดช้าๆ เราจะเริ่มพิธีรับเจ้าสู่บ้านตระกูลนี้อย่างแท้จริง เสียงแม่สามีสะอื้นเบาๆ ลูกอย่าขัดเลยนะ ถ้าไม่ทำบ้านนี้จะไม่รอด น้ำพึ่งส่ายหน้า น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม หนูไม่เข้าใจ ทันใดนั้นไฟในบ้านดับวูบ ความมืดกลืนทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงกระซิบที่ดังรอบตัว เธอเห็นฉันใช่ไหม เสียงนั้นเบาแต่ชัด เย็นจนทะลุเข้ากระดูก น้ำผึ้งหายใจไม่ออก มองไปรอบตัว เธอเห็นเงาคนมากมายอยู่ในความมืด แต่ละเงามีดวงตาสีขาวขุ่นจ้องเธอจากทุกทิศทาง พ่อสามีเปล่งเสียงท่องบทสวดที่เธอฟังไม่เข้าใจ ภาษานั้นโบราณแปลกและเต็มไปด้วยความเย็นเยียบ ลมหายใจของทุกคนในห้องเริ่มกลายเป็นไอ น้ำผึ้งพยายามจะก้าวหนี แต่ขาไม่ขยับ เหมือนมีมือเย็นๆมากมายจับไว้ที่ข้อเท้า เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากทุกมุม เสียงหัวเราะที่เหมือนมาจากใต้ดิน เธอเริ่มร้องไห้ หัวใจสั่นระรัว ปล่อยฉัน ได้โปรดปล่อยฉัน แต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปในความมืด และทันใดนั้น แสงสว่างจากเทียนดวงหนึ่งส่องขึ้นตรงกลางห้อง ส่องให้เห็นภาพที่ทำให้น้ำผึ้งแทบหยุดหายใจ ตรงหน้าเธอมีรูปถ่ายของชายหนุ่มคนนั้น ตั้งอยู่บนหิ้งบูชา และข้างใต้รูปถ่ายนั้น มีชื่อของเธอสลักอยู่ในป้ายไม้สีดำ เงาในแสงเทียนขยับไหว ร่างของน้ำผึ้ง หรือสิ่งที่เคยเป็นเธอยืนนิ่งไม่ไหวติง แววตาเธอว่างเปล่า แต่บนริมฝีปากมีรอยยิ้มบางๆที่ไม่เหมือนรอยยิ้มของคนมีชีวิต ไฟเทียนส่องให้เห็นผิวเธอซีดขาว ราวกับไม่มีเลือดหล่อเลี้ยง ผมยาวที่เคยเงางามตอนนี้พันกันยุ่งเหยิง ปลายผมเปียกชื้นเหมือนเพิ่งออกมาจากน้ำ พ่อสามีมองภาพนั้นนิ่ง สีหน้าไม่ใช่ความตกใจ แต่เป็นความพึงพอใจที่ปนความเหน็ดเหนื่อย สำเร็จแล้ว เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ แม่สามีค่อยๆทรุดลงกับพื้น มือสั่นเทา น้ำตาไหลไม่หยุด พ่อ มันไม่เหมือนทุกครั้ง ทำไม แต่พ่อสามีไม่ตอบ เขาเพียงจ้องไปที่ร่างของน้ำผึ้ง ราวกับกำลังรอให้เธอขยับ เทียนสั่นอีกครั้ง เงารอบๆห้องบิดเบี้ยว เหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด เสียงกระซิบหลายเสียงดังขึ้นพร้อมกัน แผ่วเบาในตอนแรก ก่อนจะกลายเป็นเสียงครวญครางโหยหวน แม่สามีเอามือปิดหู อย่ามาอีกเลยข้าขอ แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้น ชัดเจนขึ้น และในหมู่เสียงทั้งหมด มีเสียงหนึ่งที่คุ้นเคยเกินไป เสียงของน้ำผึ้งเอง แม่หนูหนาว แม่สามีสะดุ้งสุดตัว พ่อสามีหันขวับ ร่างหญิงสาวตรงหน้าค่อยๆเงยหน้า แววตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เธอก้าวช้าๆเข้ามาหาทั้งคู่ ลูก แม่สามีเรียกเสียงสั่น ลูกจำแม่ได้ไหม น้ำพึ่งยิ้ม แต่ดวงตาไม่มีประกายชีวิตจำได้ค่ะ แต่แม่โกหกหนู เสียงนั้นเย็นเยียบจนขนลุก แม่บอกว่าหนูจะได้อยู่บ้านนี้อย่างมีความสุข แต่ทำไมหนูถึงอยู่ในที่มืดๆอย่างนี้ ลมห้องเริ่มหมุน เทียนดับอีกครั้ง แต่แสงสลัวสีฟ้าเริ่มลอยขึ้นจากพื้น เป็นแสงจากวิญญาณที่เคยถูกบูชายัญในตระกูลนี้ แต่ละร่างปรากฏขึ้นทีละคน หญิงสาวในชุดโบราณ บางคนสวมชุดเจ้าสาว บางคนมีรอยแผลลึกที่คอ ทุกคนมีดวงตาเหมือนกันว่างเปล่า เสียงพ่อสามีสั่นเครือ ไม่ ไม่ใช่แบบนี้ พิธีมันผิด น้ำพึ่งยกมือขึ้น ถุงข้าวในมือค่อยๆฉีกออกเอง ข้าวภายในร่วงกระจายเต็มพื้น แต่เม็ดข้าวเหล่านั้น ไม่ได้ขาว มันเป็นสีเทาเข้มเหมือนเถ้ากระดูก หนูให้ข้าวลุงในวันนั้นด้วยใจบริสุทธิ์ เธอพูดเสียงเรียบ แต่พวกคุณ ใช้ใจหนูเพื่อเลี้ยงคำสาปของพวกคุณเอง แม่สามีร้องไห้สะอึกสะอื้น ขอโทษลูกขอโทษ น้ำพึ่งค่อยๆยื่นมือออกไป ปลายนิ้วแตะหน้าผากของแม่สามีเบาๆ เสียงฟู่ดังขึ้นทันที ร่างของแม่สามีแข็งค้าง เลือดซึมออกจากหูและจมูก แล้วร่างทั้งร่างก็ทรุดลงช้าๆเหมือนหุ่นที่ขาดเชือก พ่อสามีมองภาพนั้นตาเบิกกว้าง เจ้าไม่เข้าใจ ข้าแค่ทำตามคำของบรรพบุรุษ ข้าไม่ต้องการฆ่าใคร น้ำพึ่งหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของเธอสะท้อนก้อง ดังเหมือนเสียงจากก้นบึ้งของบ่อน้ำลึก แต่หนูก็ไม่อยากตาย น้ำเสียงนั้นเย็นเฉียบ หนูขอคืนสิ่งที่พวกคุณเอาไป เธอก้าวเข้าใกล้เขา ทีละก้าว ทีละก้าว พื้นไม้ดังเอียดเบาๆตามแรงเท้า พ่อสามีถอยหลัง แต่ด้านหลังเขาคือหิ้งบูชา ไม่มีทางไปไหนได้อีก ร่างของน้ำพึ่งยื่นมือออก นิ้วของเธอแตะหน้าอกเขาเบาๆ ทันใดนั้น เปลวไฟสีดำลุกโชนขึ้นจากจุดสัมผัสนั้น เผาร่างเขาโดยไม่มีเสียงกรีดร้อง มีเพียงเสียงหายใจขาดห้วง ก่อนที่ทุกอย่างจะนิ่งสนิท กลิ่นไม่กลิ่นควันและกลิ่นธูปลอยปะปนกันในอากาศ เงาของเธอยังยืนอยู่ที่เดิม แต่ร่างพ่อสามีกลายเป็นเพียงเถ้าดำๆ เหลือแค่แหวนเก่าๆวางอยู่บนพื้น เงาของวิญญาณหญิงคนอื่นๆค่อยๆล้อมรอบน้ำพึ่ง สีหน้าแต่ละคนสงบลง ไม่มีความโกรธอีกต่อไป เหมือนคำสาปที่ผูกพวกเธอไว้ได้ถูกปลดแล้ว น้ำพึ่งเงยหน้ามองเพดาน ลมหายใจของเธอแผ่วลง ร่างเธอเริ่มโปร่งแสง หนูจะไปแล้ว เสียงของเธอเบาเหมือนลมผ่านใบไม้ แต่ก่อนหนูไป หนูอยากให้พวกเขารู้ว่า ใจดีไม่ใช่ความผิด เปลวไฟสุดท้ายดับลง ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งบ้าน เหลือเพียงกลิ่นหอมจางๆของข้าวสุกลอยอยู่ในอากาศอย่างอบอุ่น และเศร้าในเวลาเดียวกัน รุ่งเช้า ชาวบ้านที่ผ่านมาหน้าบ้านนั้น เห็นเพียงบ้านเก่าที่ประตูเปิดแง้ม มีเถ้าดำเกลื่อนพื้น และตรงกลางห้อง มีถุงผ้าขาวใบหนึ่งวางอยู่ ข้างในมีข้าวหนึ่งกำ กับแหวนทองเก่าที่เงาเหมือนเพิ่งขัดใหม่ แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่างไม้เก่า ฝุ่นละอองในอากาศเต้นระยิบระยับในลำแสง บ้านหลังนั้นเงียบงัน เงียบจนได้ยินเสียงใบไม้แห้งหล่นแตะพื้นทีละใบ กลิ่นข้าวสุกอ่อนๆยังคงลอยอยู่ในอากาศ แต่ผสมกับกลิ่นไม่กลิ่นเก่าของไม้เก่าที่ผ่านคืนอันยาวนาน และกลิ่นธูปที่ดับไปครึ่งดอก ประตูบ้านเปิดแง้มไว้ หญิงชราคนหนึ่งในละแวกนั้นเดินเข้ามา มือเธอถือกระบุงใส่ผัก เธอเคยเห็นบ้านนี้มานับ10 ปี แต่วันนี้บางอย่างไม่เหมือนเดิม มีใครอยู่ไหมจ้ะ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย ไม่มีคำตอบ เธอก้าวเท้าเข้าไปทีละก้าว ไม้พื้นดังเอียดเบาๆ ความเย็นแผ่วผ่านข้อเท้าเหมือนลมจากใต้ถุนบ้านพัดขึ้นมา เมื่อเดินเข้ามาถึงกลางห้อง สายตาเธอก็สะดุดกับสิ่งหนึ่งบนพื้น ถุงผ้าขาวเก่าที่วางอยู่เรียบร้อย ข้างในมีข้าวหนึ่งกำ และแหวนทองวงเล็กที่ส่องแสงวาวเมื่อถูกแดดส่อง หญิงชราเอื้อมมือไปแตะเบาๆ แต่ทันทีที่นิ้วสัมผัส เธอกลับรู้สึกถึงไออุ่น ทั้งที่ของตรงหน้าน่าจะเย็น อุ่น เหมือนของที่เพิ่งถูกวางไว้ไม่นาน เธอชะงัก ความรู้สึกแปลกประหลาดแล่นผ่านหัวใจ ก่อนที่สายตาจะเหลือบไปเห็นบางอย่างที่ผนังห้อง บนผนังไม้มีรอยเขียนด้วยถ่านดำๆ เป็นตัวอักษรเล็กๆเขียนเบี้ยวๆเหมือนเขียนด้วยมือที่สั่น เธอก้มลงอ่านข้อความนั้นช้าๆ ใจดี ไม่ใช่ความผิด หัวใจของหญิงชราหยุดเต้นชั่วขณะ ขนที่ต้นคอลุกชัน เธอถอยหลังไปสองก้าว และในจังหวะนั้นเอง ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากหิ้งบูชา กึก เสียงเหมือนของบางอย่างตก เธอหันไปทันที และเห็นว่าหิ้งบูชาที่เต็มไปด้วยฝุ่นนั้น มีสิ่งหนึ่งวางเพิ่มขึ้นมา เป็นถ้วยข้าวเก่าๆ เหมือนถ้วยที่ขอทานใช้ ภายในมีข้าวสีขาวร้อนๆเหมือนเพิ่งตักจากหม้อ หญิงชราหายใจติดขัด ถอยหลังจนหลังชนประตู แต่ก่อนจะทันเปิดหนี ลมเย็นวาบหนึ่งก็พัดผ่านหลังคอ เธอได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งกระซิบแผ่วเบา เสียงอ่อนโยนแต่เศร้า อย่ากลัวเลย หนูไม่อยู่แล้ว หญิงชราหยุดนิ่ง ตาเบิกกว้างเก่งมันอยู่ใกล้มาก ใกล้จนเหมือนพูดข้างหู เมื่อเธอหันขวับกลับไป ไม่มีใครอยู่ แต่มีเส้นผมยาวเส้นหนึ่ง ปลิวตกลงมาตรงหน้าเธออย่างช้าๆ เธอวิ่งออกจากบ้านแทบไม่ทัน ตะกร้าผักหล่นกระจัดกระจายเต็มทางเดิน เมื่อมองกลับไปอีกครั้ง ประตูบ้านที่เปิดอยู่ ค่อยๆปิดลงเอง อย่างช้าๆ หลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านนั้นอีก ทุกคืนจะมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ดังออกมาจากในบ้าน บางคืนมีกลิ่นข้าวสุกลอยมาแตะจมูก บางคนสาบานว่าเห็นเงาผู้หญิงในชุดผ้าถุงสีอ่อน ถือถุงผ้าเก่าๆเดินอยู่แถวประตู แต่ไม่มีใครรู้แน่ ว่าเธอออกมาจากบ้าน หรือไม่เคยออกเลย หลายเดือนต่อมา ลูกชายของพ่อสามีที่รอดชีวิตจากคำสาปกลับจากต่างจังหวัดเพื่อเคลียร์ทรัพย์สินของครอบครัว เขาเป็นคนหนุ่มหน้าตาเหมือนพ่อไม่มีผิด เย็นวันนั้นเขาเปิดประตูบ้านเก่าเข้ามาด้วยความระมัดระวัง กลิ่นข้าวสุกแตะจมูกทันที เขาหันซ้ายหันขวา แม่ พ่อ เขาเรียกเสียงเบา ไม่มีเสียงตอบ บนพื้นมีถุงผ้าขาวใบเดิม ข้างในมีข้าว และแหวนทองที่ตอนนี้มีชื่อเขา ถูกสลักเพิ่มไว้ข้างในวงแหวน เขาขมวดคิ้ว หยิบแหวนขึ้นมาดู แสงจากหน้าต่างสะท้อนเข้าตา ทำให้เขาเห็นบางอย่างในเงาแหวน ในเงาสะท้อนนั้น มีผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังเขา ใบหน้าซีดเศร้าและยิ้มเบาๆ เสียงกระซิบดังขึ้นจากข้างหู ถึงตาเธอแล้ว ไฟในบ้านดับวูบ และหมู่บ้านก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง ดังยาวจนลมหยุดนิ่ง รุ่งเช้า บ้านหลังนั้นกลับเงียบอีกครั้ง มีเพียงข้าวหนึ่งกำในถุงผ้าเก่า ที่วางอยู่กลางห้อง อุ่น เหมือนเพิ่งตักจากหม้อ สายหมอกเช้าเลื้อยต่ำปกคลุมทั่วหมู่บ้าน แสงอาทิตย์ลอดผ่านต้นไม้ใหญ่หลังบ้านนั้น แต่ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ แม้แต่หมาที่เคยวิ่งเพ่นพ่านก็หลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้รั้ว เวลาผ่านไปหลายวัน ข่าวลือแพร่ไปทั่ว ทุกคนพูดถึงบ้านข้าวสุก บ้านที่มีกลิ่นข้าวหอมโชยทุกเช้า แม้ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครหุง เด็กๆถูกห้ามไม่ให้เข้าใกล้ แต่ตามธรรมดาความอยากรู้อยากเห็นยิ่งผลักให้พวกเขาอยากลอง เย็นวันหนึ่ง เด็กชายสองคนจากหมู่บ้านใกล้ๆ แอบปีนรั้วเข้าไปในบ้าน เสียงไม้รั้วลั่นกรอบแกรบ พวกเขาก้าวเข้าไปในลานบ้าน พื้นเต็มไปด้วยเศษใบไม้และเถ้าดำ อากาศเย็นกว่าด้านนอกอย่างประหลาด เฮ้ ไม่มีใครอยู่จริงๆด้วย เด็กคนหนึ่งกระซิบ แต่ยังไม่ทันจะขาดคำ กลิ่นข้าวหอมอุ่นๆก็ลอยมาแตะจมูก นายได้กลิ่นไหม อีกคนถาม เหมือนข้าวสุกเลย พวกเขาเดินตามกลิ่นเข้าไปในครัว หม้อเก่าที่ขึ้นสนิมวางอยู่บนเตา ไม่มีไฟ แต่ฝาหม้อกลับขยับเบาๆเหมือนมีแรงดันจากข้างใน เด็กชายคนหนึ่งกลืนน้ำลาย มือเขาสั่นแต่ยังคงยื่นออกไปเปิดฝาหม้อ ฝาเปิดออกช้าๆ ไออุ่นสีขาวพวยพุ่งออกมา และในหม้อนั้น มีข้าวสุกอยู่เต็มไปหมด เม็ดข้าวสีขาวสวยงาม แต่มีสิ่งหนึ่งปนอยู่ เส้นผมยาวเส้นหนึ่ง ดำสนิท ชุ่มด้วยน้ำ เด็กชายร้องลั่น ถอยหลังชนผนัง ข้าวในหม้อค่อยๆกระเพื่อม เหมือนมีบางอย่างขยับอยู่ข้างใต้ เสียงเบาๆดังขึ้นในอากาศ เสียงผู้หญิงแผ่วเบาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความหนาวเย็น หิวเหรอจะ เด็กทั้งสองวิ่งออกมาทันที ไม่หันกลับไปมอง จนเสียงเท้าของพวกเขาหายไปในหมู่บ้าน แต่เมื่อพวกเขาหันกลับไปอีกครั้ง จากริมทาง บ้านหลังนั้นดูเปลี่ยนไป หน้าต่างที่เคยปิดแน่น ตอนนี้มีเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ถือถุงผ้าขาวไว้ในมือ เธอยกมือขึ้นเหมือนจะโบกลา วันต่อมา ผู้ใหญ่บ้านจึงไปตรวจ แต่ในบ้านไม่มีใคร มีเพียงข้าวหนึ่งกำในถุงผ้า วางอยู่กลางห้อง อุ่น และมีหม้อข้าววางบนเตา ในหม้อนั้นมีข้าวสุก และเส้นผมสีดำเพียงเส้นเดียว จากวันนั้น ไม่มีใครเข้าใกล้อีก แต่ทุกคืนวันพระ กลิ่นข้าวหอมจะลอยออกมาจากบ้าน บางครั้งมีเสียงหญิงสาวร้องเพลงเบาๆแว่วออกมา บทเพลงแปลกไม่ใช่ภาษาที่ใครรู้จัก แต่ไพเราะเศร้าและชวนขนลุก ปีต่อมา คนแปลกหน้าคนหนึ่งมาซื้อที่ดินแถบนั้น เขาเป็นชายวัยกลางคนใบหน้าใจดี ตั้งใจจะซ่อมบ้านเก่าหลังนั้นให้เป็นบ้านพักต่างอากาศ เรื่องผีเรื่องคำสาปน่ะมันก็แค่เรื่องเล่า เขาหัวเราะกับชาวบ้านที่เตือน ไม่มีใครกล้าขัด ได้แต่ยืนมองขณะชายคนนั้นเข้าไปในบ้าน เสียงประตูปิดดังแกรก ทุกอย่างเงียบไป3 วันผ่านไป ไม่มีใครเห็นชายคนนั้นออกมาอีก แต่คืนที่3กลิ่นข้าวหอมอบอวลไปทั่วหมู่บ้าน แรงกว่าทุกครั้ง บางคนบอกว่าได้ยินเสียงเขาพูดคุยกับใครบางคนในบ้าน เสียงหัวเราะของชายผู้ใหญ่ ปนเสียงผู้หญิงอ่อนโยน พูดทับกันไปมา จนฟังไม่ออกว่าใครพูดก่อน รุ่งเช้า ชาวบ้านกล้าเดินเข้าไป ประตูเปิดอา ในห้องโถงกลาง มีถุงผ้าขาว2 ใบวางเคียงกัน ภายในมีข้าวอุ่นๆทั้ง2 ถุง และวางทับด้วยแหวนทอง2 วง สลักชื่อไว้ข้างในว่า น้ำผึ้งและบุญธรรม จากนั้นไม่มีใครได้กลิ่นข้าวอีกเลย บ้านหลังนั้นเงียบ เงียบสนิท จนต้นไม้เริ่มขึ้นคลุมหลังคา แต่ในคืนเดือนเพ็ญ บางคนสาบานว่าเห็นเงาคู่หนึ่ง หญิงสาวในชุดผ้าถุงสีจาง และชายในเสื้อผ้าโบราณ นั่งกินข้าวด้วยกันใต้แสงเทียน เธอยื่นข้าวให้เขา เขายิ้มรับ และทั้งคู่หายไปในหมอก ทิ้งไว้เพียงกลิ่นข้าวหอมจางๆ ที่ลอยผ่านหัวใจของทุกคนที่เดินผ่าน อบอุ่น แต่เย็นเยียบจนขนลุก หลายปีผ่านไป บ้านหลังนั้นถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และดอกหญ้าที่ขึ้นรกทั่วบริเวณ ไม้เก่าผุพังตามกาลเวลา หลังคาบางส่วนยุบตัว แต่ประตูบ้านยังคงปิดสนิท ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก นอกจากสายลมที่พัดผ่านและเสียงแมลงยามค่ำ บ้านนั้นเงียบงันจนเหมือนกลืนเสียงทุกอย่างไว้ในตัว จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายหนุ่มจากเมืองใหญ่ขับรถผ่าน เขาเป็นนักเขียนที่ตามหาตำนานพื้นบ้านสำหรับนิยายเรื่องใหม่ ชาวบ้านเล่าเรื่องบ้านข้าวสุกให้เขาฟัง เขายิ้มบางๆ บางที เรื่องเล่าอาจมีคำตอบซ่อนอยู่ในนั้น ชายหนุ่มจอดรถหน้าบ้าน ต้นไม้รอบๆเอนไหวรับลม กลิ่นหอมอ่อนๆของข้าวลอยแตะจมูก เขาสูดหายใจลึก แล้วก้าวเข้าไปทีละก้าว ภายในบ้านยังคงเงียบ แต่ไม่มีความน่ากลัวเหมือนที่คิด เพียงแต่อากาศเย็นผิดปกติ และกลิ่นข้าวหอมยังลอยอยู่ราวกับเพิ่งหุงเมื่อครู่ บนหิ้งบูชาที่เต็มไปด้วยฝุ่น มีถุงผ้าขาวเล็กๆวางอยู่ ข้างในมีข้าวเพียงกำเดียว ไม่มีแหวนไม่มีของมีค่าใดๆ มีเพียงกระดาษแผ่นเล็กๆพับไว้อย่างเรียบร้อย เขาเปิดออกช้าๆ ตัวอักษรบนกระดาษเขียนด้วยลายมือหวัด อ่านว่า ข้าวหนึ่งกำจากใจจริง เพียงพอจะปลดพันธนาการทั้งหมด ความเมตตา คือสิ่งเดียวที่ผีไม่อาจทำลาย เขายืนนิ่ง ลมพัดแผ่วผ่านผม เสียงเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง เหมือนเสียงผู้หญิงหัวเราะแผ่วๆ อบอุ่น ไม่หลอนไม่เศร้า ชายหนุ่มยกมือไหว้ แล้วเดินออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไป ระหว่างทางกลับ เขาเหลือบมองกระจกหลังรถ แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องกระทบหน้าต่างบ้าน เห็นเงาของหญิงสาวในชุดผ้าถุงสีจาง นั่งอยู่ตรงหิ้งบูชา มือเธอวางบนถุงข้าว ใบหน้ามีรอยยิ้มอ่อนโยน หลังจากวันนั้น บ้านข้าวสุกไม่มีกลิ่นข้าวอีกเลย เพียงเหลือเป็นเรื่องเล่าที่ถูกกระซิบผ่านรุ่นสู่รุ่น ไม่มีใครแน่ใจว่าน้ำผึ้งยังคงอยู่หรือจากไปแล้ว แต่ทุกคนที่ฟังเรื่องนี้ จะรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่าง เหมือนกลิ่นข้าวสุกในเช้าหนาว ที่ไม่รู้มาจากไหน และใต้หมอกบางๆของหมู่บ้านเล็กนั้น ยังมีคนเชื่อว่า ตราบใดที่ยังมีคนยื่นมือช่วยด้วยใจบริสุทธิ์ ดวงวิญญาณของน้ำผึ้งจะเฝ้ามองอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อสาปแช่ง แต่เพื่อคอยปกป้อง ให้ใจดีไม่ต้องกลัวอีกต่อไป